เด้อสุกแล้วเด้อให้มันเปื้อนมันได้ลูก
มันชื่อกินกุ้งอยู่ป่า
ของมันไปไหน หยุด
กินกุ้งอยู่ปลากินค้างสามี
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อย่าเล่นขี้ตมนะลูกนะ
มีแต่เคย มีแต่เขาว่ากินกุ้งอยู่ทะเล
ยิง พ่อเลย
เขากินกุ้งอยู่ป่า
กุ้งตามแซ่บกว่า
ลูกก้างมันใหญ่
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ เขาต้องกินหัวแล้วกินหางก่อนวะ ไอ้ถ้าเป็นไอ้กินตัวใดก่อน ไอ้จะกินหัวแล้วกินหางก่อน
เดี๋ยวมึงรถก็เจ้า
เยอะน้ำหลายใช่ปะ
โอ้โหหัวมันสุดยอด
ห่อน มันให้มันได้เปิ้ล
อะไร
รอจะโดน มาเด้อมาเด้อมากินกันเด้อ
กินกุ้งน้ำกัน
แซ่บอีหลี
กินหัวกัน
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ไม่ตกใจ
เดี๋ยวเหยียบถึงน้ำนะ
อันนี้ก็สุกแล้วกินกันใส่เกลือแล้วไหมลูก
ยัง
ใส่เกลือได้
อย่าทำแบบนี้
รองเท้าอยู่ไหนครับ มา
โอ้ยห่อน
อย่าเล่นนะ
เอ๊ะ เอาไม่
เห็นไหมครับ
เห็น
เห็นป้าป๋าไหม
เห็นป้าป๋า
มานี่มานี่อย่าไปอยู่ใกล้ มือกล้องเดี๋ยวก็ไปกดวางอีก
เดี๋ยว
หอมหอมปิ้งเสร็จ
นี่คุณครูบอกว่ายิงปืนเลย
แบบ
ยิงพ่อ
ถามเจ้าว่าถ้าเป็นเจ้าเจ้าจะกินหัวแล้วกินหางก่อน
มันให้ออกมากินอันนั้นน่ะ
ปกติคนเขาต้องเริ่มกินที่หัวแล้วก็มากินหางค่อยแซ่บเลยบอก
เริ่มจากหางไปเลยขึ้นไป
มาความเป็นมาแล้ว เขาจะนิ่งเชื่อหมาตายเลย
โอ้ยน้องกู ดูสินี่เจ็บหูนะ
ไม่ใช่เวลาร้องเหรอ
หัวเป็ดแซ่บ เนาะ หอมขมิ้น แซ่บไปเลย ให้มันสกปรกลูก
มันไปล้างใส่วะน้ำเลย
จะไปแค่วัดเข้าวัด
เสื้อผ้าเปื้อนหมดแล้วลูกจะนั่งบอกไปได้เลย
จริง เข้าวัด
เฮง
นั่งบอกไปได้
เดี๋ยวได้ปลาหำกลับบ้านเลย
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย ปิ้ว
น้ำอยู่ไหนแม่อยากกินน้ำแล้ว เร็ว น้ำอยู่ไหน เคยถิ่มหมดนะ แม่หิวน้ำแล้ว ไม่มองกินนะ โอ้ยน้ำไปเลย
หยุด
กินกระเทียมกลับอ่ะมันกลับอ่ะ
หยุดหยุด หยุดอยู่นี่นะ มึงพ่อเลย มึงพ่อเลย ดูไว้อะเขาเดี๋ยวคุณด้วยนะ
เอ๊บ
โอ้ยน้องหัว
ก็พ่อแซ่บเนาะ แซ่บก็ต้องร้องเอิบดิ
ไม่ต้องร้องหรอก
แงงแงงแงงกระโดดเอิบเอิบอยู่
ใช่ สบายไหม
ตัวใหญ่ซื่อๆน่ะข้างในมันบ่มีน่ะ
มัน
ก้อยเด้เนาะ
น้อยๆอ่ะ
ตำใส่บักกอกแก้วบาทนี่เนาะ
ก็ยังเอากุ้งกินซอยจุดนะ
ซอยจุเป็ดจักมือก่อน แซ่บครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอามากินน้ำกันนะ กินนะน้องดาว
แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ
โอ๊ย
โอ้ย นกหัว
เอิบ
บ่ฟัง
บ่ฟังเลย
ให้เฮียบ่นละ โอ้ยหน่อยเฮีย
กินของเอเล่ไว้นี่ละ
เอาไว้หน่อย
เอาละ
กินอยู่ป้าก็กินนั่นสิแล้ว กินหูเป็ดสุมาเด้อเห็นนะ
How are you today?
หมักสั่นดี
ขี้ตมโอ้ขี้ตมมีด้วย ขี้ตมไหม นี่
ว้า
เดี๋ยวจะก็ให้
ว่าพริก ครับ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 
มือตาย
มีกิน
ต่อแล้ว
ก็ดีกินได้
โอ้โห ก็โอเค ดี you are good.
ลุยเลยลุยเลย แซ่บคัก แซ่บคัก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 
ไม่ใช่เสียคัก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 
อยากรู้อยู่ที่อยู่มันอยู่ไสเนาะ อยากรู้ที่อยู่มันเด้
จึ๊ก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 
เผาหังนะ
ที่เผา
ครับนี่อาบน้ำอาบน้ำเตรียมตัว พาไปเที่ยวภูเรือพุ่น
ไปภูเก็ตบ่ได้ปะ
ได้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เจอกันภูเก็ตได้ปะเนี่ย
ไอ้อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แอะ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 
แห้งอยากกินน้ำ แห้งครับ
ไม่เห็นน้ำหรอก
น้ำอยู่ไหน
ไม่เห็นน้ำ
หนึ่ง
ทำตุ้มหมดเลยอะ
บ่เรียนธรรมศาสตร์คือเด็กหน่อยทั่วไป พอได้มาจังซี่ก็คุ้มเล่นเลยนะหมุนหมด หีทาบัว หัวทาบีเสียเนี่ย
เราจะตก น้ำโอเค เร็วเร็ว
ยังวันไม้หลายกูสิสวบกินหมดนะ
ก้อยกินนะ ก้อยแมงวันกินนะ
เฮ้
จำมาตัวมันเป็นเอาข้าวเหนียวจำ
กินไปกินมาคือหัวบักเก๋เลย
โอ้ย โอ้ย แดงดีมั้ง วันนี้แห้งคือเลย
ครับ ขอบคุณเด้อผู้ที่สั่งกาแฟเข้ามาสบู่นะครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆวันอังคารส่งให้สุคนเด้อ
คร
เดี๋ยวัมีของแถมไปสุคน
บ
คนที่บ่ได้สั่งก็ขอบคุณที่คอมเมนต์มาเด้อขอบคุณจะหนัก
เบอร์
ใครยังบ่ทำจักโลนั่นจักหนัก มีคนนึงหนักจักหนักบอกเขาบ่เข้าใจจักหนักคือมันจักโลจ้ะ
ขอบใจจากโลก
ขอบใจจักโล
แกะหนัง
การกินหัวเป็ดนี่ปานกินหัวยังให้น้องหรอกโอ้
หัวไหน
โอเค
อาบัน
ห่วยใส่บันก็ตายเห็นปะ ยิงไปยิงไปเฮ้ยแถวนี้แล้วไป มันหัวเป็ดคือมันหัวคนฮะ
มันน่าจะยากนะหัวมันจะรสชาติดีกัน
ฮะ
กุ้งก็คือ
หัวขายไม่ได้เด้ มันมีหัวไม่ได้ก็ปานว่าเลยมีขายเลย บ่พอ
ไม่บ่เข้าใจ
การกินอย่างบ่มีหัวมันจะแสบอ่ะ อันนี้ก็มีหมอกินใช่ปะ
บ่จักหมองแซ่บมันอยู่นี่
แต่แล้ว โอ้จะหมองหัวมันแสบ
มันดี
หัวมันน่าหลาย มันทำตายก็มาตอมกันละ เอาสินะ
เราไม่ได้มักปานนั้นเด้ข้อยขี้คร้านแกะ
โอ้ยเนาะแย่แต่ข้างนอกข้างในจมโป่งอยู่เนาะ นี่เขาห้องว่าแย่แต่แย่แต่
กุ้งหลวง
ตาย นี่เขาเรียกว่า ดูคนอย่าดูที่ภายนอก ต้องแกะข้างในดู
จะได้รู้
จะได้รู้ว่าแม่งตันหัวตัน เอาผัวต้องจ่ายเบิ่งเด้อดาวเด้อ
แกะบนไหน
โอ้ย
โอ้ย
แกะบนไหน
พี่ลงใส่ตับใส่พุง
ไหวแล้ว
อย่าทำแบบนี้
พี่พ่อทำไม
เอ๊ะ
แต่พ่อตายแค่แดดเลย
ใส่รองเท้าเราเอารถไปล้างครับ
โอ้ ไปเราไปล้างเหรอ
กินหมดแน่ โอเคนะ
กิน โอ้ยกลับมาได้
ก็กินหัวมัน พอเธออายเขาด้วยเนี่ย กระดูกกองอันใหญ่อยู่
อันนี้บ่แม่นมากินข้าวปลาได้มาสิแตก
แห้งอย่าไปไกลลูก
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำแล้วเดี๋ยวพ่อพาไป
กล้ามมันคืออันนั้นเนื้อปู
ตายละไม่ค่อยกิน
เนื้ออันมาอยู่หัน
โอ้ยเอาไว้ซ้ำนี่เด้ออย่างอายเด้อมันจะกระดูกกองอันใหญ่อยู่
โอ้ยสิแตกจนหมดแล้วจังว่าอยากอายสิว่าเนาะ